ที่วัดสันกลางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาได้มีชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่ต่างพากันเข้ามากราบไหว้พระนอนหรือพระปางไสยาสน์ที่ประดิษฐานในศาลาหลวงพ่อมงคลเทพนิมิตรซึ่งสร้างโดยแม่ชีคำปุ๋ยชัยวงศ์อายุ 84 ปี หลังจากที่เข้ากรรมและเกิดนิมิตฝันเห็นพระพรหมมาบอกว่าขอให้สร้างพระนอนหรือพระปางไสยาสน์ขึ้นไว้ภายในวัดโดยกำหนดสร้างให้แล้วเสร็จในระยะเวลา1 เดือนกับ 9 วันและเริ่มสร้างในปีพุทธศักราช 2529 ต่อมามีการสร้างเสร็จตามกำหนด โดยพระนอนหรือพระปางไสยาสน์มีขนาดความยาว 50 ศอก สูง 7 ศอกครึ่งและถือเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญแห่งหนึ่งของอำเภอดอกคำใต้ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือโดยเชื่อว่าคอยปกปักรักษาคุ้มครองทั้งยังดลบันดาลให้เกิดโชคลาภแก่ผู้เข้ามากราบไหว้ขอพรอีกด้วย สำหรับประวัติของแม่ชีคำปุ๋ยชัยวงศ์เป็นแม่ชีประจำอยู่วัดสันกลางจังหวัดพะเยา โดยแม่ชีคำปุ๋ยได้บวชชีมาตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็กนุ่งขาวห่มขาวโกนผมปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจเป็นแม่ชีมาจนถึงปัจจุบัน และถือว่าเป็นแม่ชีคนหนึ่งที่ชาวบ้านและผู้คนทั้งในและต่างประเทศให้ความเคารพนับถือเนื่องจากเป็นแม่ชีคนหนึ่งที่เป็นนักบุญสร้างและช่วยเหลือเกื้อกูลผู้คนทั่วไปทั้งองค์กรภาครัฐภาคเอกชนผู้ยากไร้จนเป็นที่เคารพนับถือและเลื่องลือว่าแม่ชีเป็นนักบุญแห่งล้านนาคนหนึ่ง สำหรับชาวบ้านที่เข้าไปขอโชคลาภพระนอนในครั้งนี้ต่างก็นำเอาเลขที่วัดคือเลข1หมู่ที่1พุทธศักราชที่สร้างพระนอนคือ 2529 การฉลองสมโภชปี 2530 เลขความยาวหรือความสูงเพื่อนำไปเสี่ยงโชคซื้อหวยในงวดกลางเดือนนี้ ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน ที่ห้องประชุมสมานฉันท์โรงเรียนหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นายสมพงษ์มหาวังนายอำเภอหนองไผ่เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกซึ่งเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่โดยการนำของนายวัฒนาโพธาผู้แทนมูลนิธิกาญจนบารมีซึ่งขบวนรถและเครื่องมือมีมูลค่าประมาณ60 ล้านบาท โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณบางส่วนจากอสม.และประชาชนน้อมเกล้าถวาย โดยกิจกรรมดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากนายมานพเงินโฉมสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่ข้าราชการหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอสม.บุคลากรสาธารณสุขชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีประชาชนเข้าร่วมโครงการประมาณ350 คน ทั้งนี้ในปัจจุบันมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับแรกของสตรีไทยโดยในปี 2553 พบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ 13,184 รายและเสียชีวิตประมาณ 4,655 รายหรือว่าทุก 2 ชั่วโมง ภูริชัด สิริวัฒนาเกษมรายงาน ตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์พร้อมกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและหน่วยกู้ภัยสว่างจันยาธรรมบุรีรัมย์เข้าระงับเหตุไฟไหม้บ้านปูนชั้นเดียวเลขที่ 70 หมู่ที่ 9 ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองบุรีรัมย์และใกล้เคียงจำนวนหลายคันไปช่วยระงับเหตุ โดยช่วยกันฉีดน้ำดับไฟที่กำลังโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงบริเวณด้านหลังบ้านซึ่งใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเพลิงจึงสงบ เบื้องต้นคาดว่าตัวบ้านน่าจะเสียหายประมาณ 70% โดยเฉพาะหลังบ้านซึ่งเป็นที่เก็บของสต็อกสินค้าอาทิเครื่องสำอางลูกชิ้นที่เตรียมไว้ขายส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าและทรัพย์สินอื่นภายในบ้านเสียหายทั้งหมด ด้านนายชาตรีหมานเดชอายุ 44 ปีสามีของเจ้าของบ้านเล่าว่าขณะตนเองและครอบครัวกำลังนอนหลับสนิทก็ได้กลิ่นควันก่อนจากนั้นเริ่มหายใจไม่ออกจึงรีบลุกไปดูก็เห็นว่าไฟกำลังลุกไหม้บริเวณด้านหลังบ้านอย่างรวดเร็วจึงรีบไปปลุกทุกคนในบ้านซึ่งมีทั้งภรรยาแม่วัย 74 ปีและลูกสาววัย 8 ขวบรวมถึงสุนัขที่เลี้ยงไว้ในบ้านอีกหนึ่งตัวให้รีบหนีออกจากตัวบ้านได้หวุดหวิด ส่วนสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้เชื่อว่าจะเป็นพัดลมที่เก่าและเสื่อมสภาพซึ่งเสียบปลั๊กไว้บริเวณหลังบ้านทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร วาทิตแสนทุปีรายงาน ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีได้เกิดฝนตกหนักส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่รอบเขาสะบาบอำเภอมะขามและอำเภอเมืองบางแห่งรวมทั้งพื้นที่ลุ่มต่ำแอ่งกระทะโดยที่อำเภอเมืองถนนเข้าซอยวัดพระพลาเจ้าหน้าที่ป้องกันของเทศบาลพระพลานารายและอาสาสมัครกู้ภัยสว่างกตัญญูได้ช่วยชาวบ้านขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงพร้อมกับอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ซึ่งน้ำจากคลองพระพลาได้เอ่อล้นขึ้นผิวจราจรลงสู่คลองดาวเรืองก่อนจะออกสู่คลองภักดีรำไพปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมามากทำให้ระบายน้ำในท่อริมถนนสุขุมวิทระบายลงคลองไม่ทันจึงเอ่อท่วมถนนในซอยและเข้าร้านค้าบ้านเรือนของประชาชน ส่วนที่อำเภอมะขามนั้นน้ำจากคลองตกพรมไหลมาสมทบกับคลองเวรุและคลองอ่างคีรีทำให้เอ่อท่วมถนนเข้าหมู่บ้านและสวนผลไม้ของเกษตรกร มวลน้ำได้ไหลเข้าสู่ตัวอำเภอมะขามส่งผลให้บริเวณสี่แยกศาลเจ้าพ่อมะขามมีน้ำเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนซึ่งมีการปิดเส้นทางชั่วคราวในถนนสายรองจากแยกหลักจันทร์เข้าตลาดมะขามและถนนสายอ่างคีรีอำเภอขลุงเพื่อรอระดับน้ำให้ลดลง ต่อมาทางด้านนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยในส่วนของอำเภอมะขามมีราษฎรที่ได้รับผลกระทบเบื้องต้นในพื้นที่ตำบลตกพรมตำบลบ่อเวรุตำบลอ่างคีรีและตำบลมะขามซึ่งมีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานช่วยเหลือชาวบ้านขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและอพยพประชาชนไปยังที่ปลอดภัยโดยมีการจัดตั้งโรงครัวที่เทศบาลตำบลอ่างคีรีและเทศบาลมะขามเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนช่วยเหลือประชาชน อย่างไรก็ตามป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำติดคลองให้เฝ้าระมัดระวังน้ำเอ่อล้นตลิ่งน้ำท่วมฉับพลันจากสภาวะฝนตกหนักในช่วงนี้และขอให้ระมัดระวังบุตรหลานและสัตว์มีพิษที่อาจหนีน้ำเข้าไปในบ้านเรือนรวมทั้งติดตามการแจ้งเตือนของท้องถิ่นและส่วนราชการอย่างใกล้ชิด จรัญ บรรยงเสนา รายงาน ตำรวจสภ.สุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสพร้อมกู้ภัยธารน้ำใจสุไหงโกลกเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายใช้อาวุธมีดแทงคนเสียชีวิตเหตุเกิดบริเวณหน้าร้านเพื่อนเด็กถนนวงวิถีเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก โดยในที่เกิดเหตุพบศพนางสาวปรางทิพย์ซุ่มเมืองเย็นอายุ 29 ปีซึ่งเป็นลูกจ้างร้านเพื่อนเด็กซึ่งจำหน่ายอุปกรณ์และเสื้อผ้าเด็กเล็กมีบาดแผลถูกแทงที่บริเวณสีข้างด้านซ้ายจำนวน2แผลจนไส้ทะลักและออกมากองกับพื้นหน้าร้านดังกล่าวห่างจากศพประมาณ 4 เมตรมีมีดเปื้อนเลือดยาวประมาณ 30 เซนติเมตร 1 เล่มตกอยู่ข้างฟุตบาท จากการสอบสวนทราบว่าในขณะที่นางสาวปรางทิพย์ผู้เสียชีวิตกำลังเตรียมนำเสื้อผ้าภายในร้านมาจัดวางและแขวนที่บริเวณหน้าร้าน ได้มีนายวิรยุทธ์ง่ายดีอายุ 29 ปีซึ่งเป็นแฟนของผู้เสียชีวิตได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณหน้าร้าน เมื่อนางสาวปรางทิพย์เห็นดังนั้นจึงได้เดินออกมาพูดคุยและต่อมามีปากเสียงกันอย่างรุนแรง จู่ๆนายวีรยุทธ์ได้ชักมีดที่เหน็บเอวมาออกมาแทงผู้เสียชีวิตจำนวน2ครั้งจากนั้นผู้เสียชีวิตล้มลงและนายวีรยุทธ์ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ต่อมาตำรวจได้เข้าพูดคุยกับนางอัมพายแม่ของผู้ก่อเหตุโดยให้แม่พูดหว่านล้อมนายวีรยุทธ์ขอให้มอบตัวกับเจ้าหน้าที่และนัดหมายมอบตัวกันที่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนเวียงสุวรรณในพื้นที่อำเภอแว้งโดยผู้ต้องหาสารภาพว่ามีปากเสียงทะเลาะกันจากเหตุหึงหวงก่อนหน้านี้และจะมาพูดคุยขอคืนดีแต่ผู้ตายไม่ยอมจึงโมโหแทงจนเสียชีวิตดังกล่าว นูอาริซายะยีริรายงาน